เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของฟิลเลอร์นะครับที่กำลังดังอยู่นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าข่าวให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับกับคนที่เขามาฉีดฟิลเลอร์แล้วเกิดปัญหานะฮะโอ้โหผม สุดยอดเลยเป็นกะลามะพร้าวมาก ช่วงนี้ก็เป็นทรงกะลามะพร้าวไปก่อนก็ไม่เป็นไรเป็นดีเจนุ้ยไป ข่าวก็มีอยู่ว่ามีสาวจีนคนหนึ่งนะครับอายุ ยี่สิบเก้า ปีเธอคนนี้เนี่ยได้ไปฉีดฟิลเลอร์นะครับที่คลินิกแห่งหนึ่งเธอเกิดอาการหน้าเบี้ยวไปครึ่งซีกคิ้วเนี่ยยกไม่ได้ตาหลับไม่สนิทแล้วก็ปากเนี่ยไม่สามารถที่จะปิดปากได้สนิทนะครับทำให้มีน้ำลายหรือว่าน้ำที่ทานเข้าไปเนี่ยไหลออกมาตลอดเวลาเธอก็เลยโทษว่าการฉีดฟิลเลอร์ทำให้เธอเป็นแบบนี้มันเป็นภาวะแทรกซ้อนจากการฉีดฟิลเลอร์ซึ่งประเด็นนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าจริงหรือไม่จริงกับผู้เชี่ยวชาญตัวจริงเลยเดี๋ยวเราจะมาเจอกันกับแขกรับเชิญของเรานะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปวัดกันนะครับ แขกรับเชิญมาแล้ว
เธอสวย
หน้าเขาไม่ได้แต่ง
เราก็จะไปหลวงพ่อโสธรกันนะครับว่าไม่ได้ไปวัดมานานแล้ววันนี้วันพักผ่อนเราก็เลยต้องไปวัดบ้างนะครับไปไหว้หลวงพ่อโสธรหน่อยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยก็พึ่งพาหลวงพ่อโสธรบ่อยมากนะครับเรียกว่าปีหนึ่งไปประมาณ เอ่อสามสี่ครั้งนะครับ มีเรื่องให้ขอให้ให้หลวงพ่อช่วยตลอดนะฮะ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันเรื่องฟิลเลอร์ต่อนะครับ ก็ตามที่สัญญานะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อเรื่องฟิลเลอร์นิดนึงก่อนอื่นเลยอยากจะถามแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางนะครับว่าฟิลเลอร์มันคืออะไรครับผม
ฟิลเลอร์นะคะ แปลว่าสารเติมเต็ม หมายถึงอะไรก็ได้ที่มาเติมเต็มที่บริเวณใบหน้า พวกนี้ก็คือจะช่วยเติมเต็มเรื่องริ้วรอยร่องลึก ไม่ว่าจะเป็นพวกใต้ตา พวกร่องแก้มต่างๆ ขมับตอบ เสริมหน้าผากตอบ หรือว่าเสริมคาง ซึ่งฟิลเลอร์เนี่ยมี สอง แบบนะ หนึ่งก็คือฟิลเลอร์จากร่างกายของเราเอง หรือฟิลเลอร์จากสารที่สังเคราะห์ขึ้นเลียนแบบธรรมชาติของร่างกายของเรานะคะ
แล้วจากที่เห็นในข่าวอะครับคือ ที่เขาบอกว่าผู้หญิงอายุ ยี่สิบเก้า ปีที่ไปฉีดเนี่ยแล้วมีปัญหาเรื่องของหน้าเบี้ยวเนี่ยคุณหมอมีความเห็นว่ายังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็มีข่าวดังที่กำลังแชร์กันอยู่ในโซเชียลนะคะ ที่บอกว่ามีน้องผู้หญิงอายุ ยี่สิบเก้า ปี ไปฉีดฟิลเลอร์ที่คลินิกศัลยกรรมแห่งหนึ่ง หลังจากฉีดมาหนึ่งอาทิตย์ก็ไม่ทราบว่าระหว่างนั้นมีปัญหาอะไรนะ แต่ตามข่าวบอกว่าพอหนึ่งอาทิตย์มีอาการหน้าเบี้ยว ปากเบี้ยว ปากไม่เท่ากัน พอไปตรวจคุณหมอที่ตรวจบอกว่ามันเป็นเกี่ยวกับอัมพาตครึ่งซีกซึ่งไม่เกี่ยวกับฟิลเลอร์ อันนี้ก็เลยมีการฟ้องร้องกันระหว่างคนไข้แล้วก็คลินิก ซึ่งส่วนตัวก็คิดว่าต้องมีข้อมูลที่มากกว่านี้ อาจจะเกี่ยวกับฟิลเลอร์ก็ได้ หรือไม่เกี่ยวคนไข้รายนี้เป็นโรคนี้ขึ้นมาหลังฉีดฟิลเลอร์ก็ได้เช่นกัน ซึ่งต้องมีการสอบสวน มีการตรวจ มีการวิเคราะห์สาเหตุต่อไปนะ แต่อย่างไรก็ตามก็เอาใจช่วยนะคะ ขอให้คนไข้ค่อยๆอาการดีขึ้นละกันนะ
ขอให้คุณหมอฝากคนดูนิดนึงว่าหลังการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยจะต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างครับ
สำหรับใครนะที่อยากจะทำสวย หลังทำสวยก็ฝากนิดนึงว่าต้องมีการดูแลตัวเองที่ถูกต้องด้วยนะคะ ข้อที่หนึ่งจะต้องห้ามแต่งหน้าประมาณ สาม วันนะ ตรงบริเวณที่เป็นรูเข็มเล็กๆนะคะ รอให้แผลสมานรูเข็มปิดสนิทก่อนนะ ถ้าเกิดใครเน้นให้รักษาความสะอาดก็ทาเบตาดีน เช็ดน้ำเกลือป้ายยาฆ่าเชื้อ พวกนี้ก็จะทำให้แผลแห้งแล้วก็สะอาดแล้วก็แผลปิดสนิทหายเร็วนะ อันนี้แค่ สาม วันหลังฉีดฟิลเลอร์นะ ข้อที่สอง ถ้าเราเจออากาศร้อนๆ ซาวน่าโยคะร้อน ก็จะทำให้คุณฟิลเลอร์เนี่ยสลายเร็ว สลายเร็วเกิดอะไรขึ้น เราก็ต้องมาฉีดใหม่เร็ว ก็จะเสียเงินเร็วขึ้นนั่นเองนะคะ ก็อีกอันนึงก็คือหลีกเลี่ยงเรื่องความร้อนนะคะ แล้วก็ข้อที่สาม หลังฉีดไปไม่ควรที่จะไปจับ ไม่ควรที่จะไปกดหรือไปทำอะไรกับฟิลเลอร์บนใบหน้านะ เพราะว่าเวลาเราฉีดเข้าไปเนี่ยคุณหมอก็จะมีการฉีดให้มันตรงกับตำแหน่ง แต่ถ้าเราไปกดไปจับก็จะทำให้มีการผิดตำแหน่งของฟิลเลอร์ได้
โอเคครับ วันนี้เราก็ได้รับความรู้มามากมายเลยนะครับ กับคุณหมอปูนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าถ้ามีอัปเดตข่าวใหม่ เดี๋ยวผมจะให้คุณหมอปูมาเล่าให้ฟังในเรื่องการดูแลผิวหนังอีกครั้งหนึ่งนะครับ คุณหมอช่วยฝากอะไรให้กับคนดูนิดนึงครับ
ก็สวยก็ต้องปลอดภัยด้วยนะ เราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะ ความสวยต้องมาควบคู่กับความปลอดภัยนะคะ และถ้าน้องๆคนไหนอยากรู้อะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ช่องหมอจ้ำ Daily ด้วยนะคะ